เอาหน่อยเลย
เนี่ยตัวผู้หรือตัวแม่วะนี่กัดอันบ่
เล่เล่เล่
ไม่ใช่ใช่นะ
แห
เอ๊ะ
งจอหูผม
อันนี้เล่อยู่อืมนี่คือมีเบอร์หูนำ
ใส่เมาผมเมามาเที่ยงต่างเลย
เชียงมันแล้วมันขึ้นโอ้มันบ่ออกลูกพี่มันใส่แต่น้อยพุ่นนั่นน่ะบ่ออก อันนี้มันเป็นงัวอีหยังเนี่ย
มั่วไหนวะ
มันงัวชนไม่ใช่เนาะ
ว่าเป็น
งัวเนื้อเนาะพวกเนี้ย
อ่า
โอ้ยสู้ก็ได้เนาะ เพี้ยหัวรุนน่ะ เพี้ย
เนี่ยก็มันเมามา ว่านั่นไงเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบตัว
เนี่ยพระเนี่ย
เอออย่างนั้น
บามันหรืออันนี้ เนี่ยดำๆเนี่ย
แจ็คแล้วของมัน
เนี่ยพวกดำๆเนี่ยเต็มแล้วอู้ตัวนี้แม่มันใหญ่ตัวเนี่ยเพี้ย
อืม
นี่แม่มัน
มันเป็นคนไม่เดี๋ยวมาอยู่เลย โอ้โห
อื มเจ้าหัวดำๆนี่มันอิหยังวะ กัดติวะแบงกัดอิหยังสิวะ
นี่จอหูผม
เนี่ยตำรวจใจแค่นี้ก็ได้นะเสียกติดไว้จั่งซั้น แต่มันเคียงดังมันเนาะเวลากินอาหาร
โอ้
เอ้ยน้อยๆอะ
อ๋อ
หลายแท้เว้ย
เมามากเนาะเมาฟาร์มมัน
โอ้เขายกแบบขายขาย นี่เป็นเป็นเล่น้ำด้วยเนี่ย
ฟาร์มภูเขาแม่นเบิดเลย
เนี่ยดำๆเนี่ยเนาะชุดดำๆเนี่ยเพียชาโลเล่อะ
มันเป็นสายเนี่ย
เพียแม่นหมดเลยเนี่ย
อืม
โอ้
มันเป็นสายเนี่ยเลย
โอ้ผู้ละหมู่ปล่อยก็ปล่อยผู้ละ ตัวใดเพิ่นเน้นแต่เนื้อเขามา ผู้ละตัวใดแม่ลูกอ่อนก็อย่าออกไปนะ ป๊อด
เอาออกไปคุณมันเฮ็ดออกคุณไปเลย
ป๊อดเกียรติการเพิ่นทางนี้หลาย อืม
ยังตับ
เสียงไฟติ เฮ็ดไฟช็อตเด้ทั้งผู้ละ ผู้ละโตผู้ละโตอันนอกผู้ละ เนี่ยมีไฟอยู่ใส่อยู่เนี่ยตับๆเนี่ย เพิ่นเด้เพิ่นเสียบไว้นั่นน่ะ
โอ้
ป๊อดหลายแท้ อันนี้ไส้น้อยนะเว้ย อืม เพิ่นไปได้อันจ้าสวัสดีค่ะอันเพิ่นได้มาใหม่อีกติอันทั้งพุ่นล่ะ
ครับครับ
ป๊อดเพิ่นแบบ จัดการเพิ่นเนาะมันเป็นเที่ยวแหนมเบิ่งอันหัวเนาะ อื
เราลวดอ้อมไว้แล้ว
ม อืมเอาลวดอ้อม ให้กินแต่แปลงโอ้หลายหลาย
โอ้ยวันหน่อยเลย
ผู้ละอยู่ ตามคอกพุ่นอีกป๊าด
คนไหนให้คุณกับแม่นหมดตัวนี้
อืม สลับกันไปป๊าด ฟาร์มวัว ดูมันกินเฟียงเนาะสูหิวหลายเนาะ
นี่คันเราเฮ็ดได้จังซี่ ได้แต่ว่ามันอ้าวหุ่นดิ
บ่ต้องดอกอันไม้เฮ็ดก็ได้เด้อเพิ่นก็เอาไม้เฮ็ดเด้อล่ะ
อืมก็ไม่ตอนนั้นแต่ก็เว้นแต่แต่มองนี่แหละ
อืม
มองนั่น ไล่มันน่ะ
เออหลักมัน แล้วก็ไม้ไม้อันนั้นประหยัดลงไป